ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดเรื่องโมเดลนะครับ evaluation นะครับก็ สิ่งที่เราจะทำใน CRISP-DM model เนี่ยนะครับก็คือสิ่งแรกก็คือว่าเราต้องรู้ว่าเราจะทำอะไรนะครับจากนั้น Data เพียงพอไหมนะครับ พอโอเคปุ๊บนะครับเราก็มาทำ Data Prep นะครับจากนั้นเราสร้างโมเดลนะครับทีนี้โมเดลที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราจะรู้ได้ไงนะครับว่า มันมีประสิทธิภาพดีแค่ไหนนะครับเราต้องมีการพิสูจน์โมเดลนะครับซึ่งนะครับสิ่งที่เราจะพิสูจน์นะครับก็คือเราจะเรียกใช้ที่เรียกว่า Confusion matrix นะครับ โอเคก่อนที่จะไปตรงนั้นนะครับเรามาดูภาพรวมก่อนนะครับผม นะครับก็นะครับในการ evaluate model เนี่ยนะครับปกติเรามี Data นะครับอยู่ 1 ชุดนะครับ เราก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ทำไมต้องแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับเพราะว่าเราจะได้เอา Data ชุดหนึ่งนะครับไปสร้างโมเดล และอีก Data อีกชุดหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะได้เอา Data ตัวเนี้ยนะครับไปลอง test โมเดลที่เราสร้างขึ้นนะครับจากนั้นนะครับก็จะเปรียบเทียบดูว่าผลของการโมเดลที่ predict ออกมานะครับกับค่าจริงที่เรามีอยู่เนี่ยเทียบกันเนี่ยนะครับมันทายถูกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับจะเห็นได้ว่าเราแบ่ง Data ออกมาเนี่ยเพื่อที่จะให้ทราบว่า Data ที่เรามีเนี่ยนะครับมา วัดผลของประสิทธิภาพโมเดลได้นะครับผมก็นะครับเราก่อนที่เราจะไปดูเรื่อง Confusion matrix นะครับ เรามาดูคอนเซปต์นิดนึงก่อนนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่านะครับ โมเดลที่เราจะสร้างเนี่ยเป็นโมเดลทำนาย heart attack นะครับหรือว่าทำนายการ นะครับโรคหัวใจนะครับก็สิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือว่าเวลาคนป่วยเข้ามานะครับเอาคนป่วยเนี้ยมาเข้าสู่โมเดลนะครับ โมเดลเนี้ยก็จะดูนะครับว่าคนป่วยเนี้ยป่วยจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าอันนี้ผมกำหนดให้เนาะถ้าเป็นคนหน้ายิ้มเนี่ยก็คือไม่ป่วยนะครับแล้วก็ถ้าคนหน้าเศร้าๆเนี่ยคือคนป่วยนะครับอันนี้คือเขาป่วยจริงป่วยไม่จริงนะครับแต่ว่าเขายังไม่รู้หรอกนะครับเพราะเขามาผ่านโมเดลตัวนี้นะครับ มาผ่านโมเดลตัวนี้นะครับโมเดลตัวนี้ก็จะคัดกรองออกไปว่าถ้าป่วยจริงนะครับหรือว่าป่วยเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นโรคหัวใจเนี่ยนะครับ heart attack เนี่ยถ้าป่วยจริงให้คัดมาอยู่ห้องบนนะครับที่บอกว่าห้องป่วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่ป่วย ก็คัดมาอยู่ห้องล่างนะครับ ทีนี้นะครับในการคัดของโมเดลตัวนี้นะครับมันก็จะมีการทำนายทั้งผิดและถูกนะครับ สมมุติว่านะครับสมมุติว่าตัวนี้นะครับคัดนะครับคัดห้องคนข้างบนคือห้องคนป่วยนะ yes คือห้องคนป่วยนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าคนป่วยจริงนะครับมาอยู่ห้องคนป่วยเนี่ยนะครับก็คือเป็นการทำนายถูกใช่ไหมครับ ส่วนถ้าเกิดคนไม่ป่วยนะครับ คนไม่ป่วยคนนี้นะครับมาอยู่ห้องคนไม่ป่วยนะครับมาอยู่กลุ่มของคนไม่ป่วย อันนี้ก็คือโมเดลทำนายถูกนะครับ โอเค อันนี้เราจะเรียกว่าทำนายถูกนะครับ โอเค สีเขียวผมวงไว้เนาะก็คือถ้าป่วยก็นะครับ แล้วก็มาอยู่ห้องถูกต้องนะครับ ก็คือว่าป่วย ไม่ป่วยก็มาอยู่ห้องคนไม่ป่วยนะครับ มันก็จะมีทั้งทำนายถูกและทำนายผิดนะครับ โอเค คนไหนทำนายผิดบ้างครับ คนที่ทำนายผิดก็คือคนนี้เนาะนะครับ ไม่ป่วยนะครับโมเดลแต่โมเดลทำนายว่าป่วยนะครับ แล้วก็คนนี้นะครับ ป่วยแต่โมเดลทำนายว่าไม่ป่วย ก็คือมาอยู่ห้อง no คนไม่ป่วยนะครับผม ก็ผมวงเป็นสีแดงๆเนาะนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า Confusion matrix เนี่ยทำงานยังไงนะครับ ก็หลักการเหมือนเดิมนะครับ สมมุติแล้วเรามีกลุ่มคนนะครับเราเรียกว่า actual data เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใน actual data ก็จะมีของคนป่วยและคนไม่ป่วยนะนะครับ คนป่วยและคนไม่ป่วยนะครับ พวกยิ้มยิ้มเนี่ยไม่ป่วยนะครับ แล้วก็คนเศร้าๆเนี่ยนะครับอันนี้ป่วยนะครับ ทีนี้เขาเรียกว่า actual data นะครับ ป่วยไม่ป่วยจริงๆเนี่ยนะครับ มันอยู่ในส่วนของ supervised learning เนาะนะครับ มันจะมี label บอกเนี่ยนะครับ พวกเนี้ยคือคนป่วยก็ label เป็นคนป่วยนะครับ ไม่ป่วยก็ label เป็นไม่ป่วยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าโมเดลเรา predict ออกมานะครับ อันนี้คือเราทำนายแล้ว เราจะทำนายแล้วนะครับ เรากั้นห้องเป็น 2 ห้องเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ห้องหนึ่งนะครับ ห้องทางด้านซ้ายมือห้องนี้นะครับ ห้องทางด้านซ้ายมือห้องนี้นะครับ คือห้องคนป่วยนะครับ แล้วก็ห้องทางด้านขวามือนะครับ คือห้องคนไม่ป่วยนะครับ ทีนี้นะครับผมจะใส่ตัวเลขนะครับใส่เครื่องหมายนิดนึงนะครับ ว่าคนป่วยเนี่ยนะครับให้เป็นบวก หรือเราจะเรียกว่า positive นะครับ แล้วคนลบเนี่ยนะครับเป็นคนไม่ป่วยนะครับ เรียกว่า negative นะครับ ก็ปกตินะครับในการตรวจของคนไข้เนี่ยนะครับ ถ้าเราไปตรวจเลือดนะครับ แล้วถ้าเลือดออกมาเป็น negative เนี่ยนะครับ แสดงว่าไม่ป่วยเนาะนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเขาบอกว่าตรวจแล้วผลเลือดของคุณเป็นบวกเนี่ยนะครับ แสดงว่าคุณป่วยนะครับ ก็จำง่ายๆเหมือนกับไข้เลือดบวกอะไรเงี้ยเป็นอะไรนะเลือดบวกนะครับ ก็ป่วยนะโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การทำนายเนี่ยมันก็จะทำนายได้ 2 ส่วนนะครับ คือส่วนของคนป่วยนะครับ ฝั่งนี้และส่วนของคนไม่ป่วยอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ทีนี้นะครับในการทำนายเนี่ยนะครับ กลุ่มพวกนี้นะครับก็คือผลจากการทำนายนะครับ ถ้าพวกนี้ทำนายเสร็จนะครับ คน 1 2 3 4 5 6เนี่ยนะครับทำนายว่าโมเดลทำนายว่าป่วยนะครับ ก็มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ โมเดลทำนายว่าไม่ป่วยก็มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับ จะเห็นว่าโมเดลเนี่ยมันจะทำนายทั้งทำนายผิดและทำนายถูกเนาะ คนไหนถูกบ้างนะครับ อันไหนทำนายถูกบ้างนะครับ ก็คือกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้ กลุ่มเขียวๆเนี่ยคือทำนายถูก จะเห็นได้ว่านะครับ Data จริงหรือ actual data เนี่ยเป็นคนนะครับ เป็นคนป่วยนะครับ แล้วเขาก็มาอยู่ห้องป่วยนะครับ คือห้องทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ พวกนี้ทำนายถูกว่าป่วยเนาะ เราเรียกว่า true positive นะครับ positive ในที่นี้หมายความว่าป่วยนะครับ positive ในที่นี้หมายความว่าป่วยนะครับ แล้วก็ป่วยจริงนะครับ โอเคนะครับ ส่วนห้องนี้นะครับ เรียกว่าห้องลบนะครับ ห้องลบ ห้องขวามือเนี้ยนะครับ ห้องลบนะครับแล้วในห้องลบเนี้ยนะครับ โมเดลทำนายออกมานะครับว่า คนพวกนี้นะครับไม่ป่วยนะครับ ไม่ป่วยคือ negative นะครับ negative นะครับ เพราะฉะนั้นทำนายถูกก็คือเขาเรียกว่า true negative นะครับ ก็คือทำนายถูก นะครับ ทีนี้ทำนายผิดเราจะเรียกว่าอะไรนะครับ ทำนายผิดก็นะครับ เรียกตามชื่อห้องเป็นหลักเนาะ หรือว่าผลการทำนายของโมเดลนะครับ ก็ ถ้ามันทำนายผิดเราก็เรียกว่า false positive นะครับ ตัวนี้ ก็คือว่ามาอยู่ในห้องคนป่วย แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นป่วยปลอมนะครับ ก็คือจริง ๆ เขาไม่ป่วยนั่นแหละนะครับ แต่โมเดลทำนายว่าป่วยนะครับ อันนี้โมเดลทำนายว่าไม่ป่วยนะครับ ก็คืออยู่ในห้องนี้โมเดลทำนายว่าไม่ป่วย แต่จริงๆแล้วเขาป่วยนะครับ เรียกว่า false negative นะครับ ค่าเหล่านี้นะครับ จะมีทั้งหมด 4 ค่าคือ true positive false positive นะครับ true negative และ false negative ค่าเหล่านี้เราสามารถที่จะนับนะครับ นับค่าพวกนี้นะครับ นับค่าพวกนี้ เป็นนับ 1 2 3 4 5 นะครับ พวกนี้นะครับ อันนี้ก็1นะครับ fn ก็1นะครับ tn ก็4นะครับ เราสามารถที่จะเอาค่าเหล่านี้นะครับ มาใส่ในตารางหนึ่งเรียกว่า confusion matrix เพื่อวัดประสิทธิภาพของโมเดลนะครับ ใส่ยังไงนะครับ ก็นะครับตารางเนี้ยนะครับมันจะเป็นตารางนะครับ ตารางที่จะบอกว่าผลการ predict นะครับ predict ว่านะครับ ตรงนี้นะครับ predict ว่าป่วยนะครับ แล้วค่าจริงป่วยหรือเปล่านะครับ อันนี้คือค่า true positive นะครับ ถ้า predict ว่าป่วยนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ป่วยนะครับ อันนี้เรียกว่า false positive นะครับ ค่าทำนายนะครับทำนายอันนี้เป็นค่าลบเนาะนะครับทำนายว่าไม่ป่วยนะครับ แล้วจริงๆไม่ป่วยนะครับ เรียกว่า true negative นะครับ แต่ถ้าทำนายว่าไม่ป่วยนะครับ แล้วค่าจริงเนี่ยป่วยนะครับ เรียกว่า false negative นะครับ ดู แกนนี้เป็นหลักเนาะนะครับ อันนี้คือฝั่ง negative นะครับ แล้วก็ทำนายดูนะครับว่าค่าจริงนะครับ ถ้ามันตรงกันก็คือถูกนะครับ ค่าจริงตรงกันก็คือถูก ก็คือ true นะครับ ถ้าทำนายผิดก็เป็น false นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ค่านี้จะส่งอะไรบ้างนะครับ เราสามารถที่จะหาค่านะครับ ก็คือว่าเรานับนะครับ ไปเอาค่านี้นะครับ TP5 FP1 TN4 นะครับ แล้วก็ false negative 1 นะครับ เอามาใส่ในตารางนี้นะครับ นับเข้ามาใส่นะครับ สิ่งที่ได้คือเราสามารถที่จะหา accuracy ได้นะครับ ก็คือ accuracy ก็คือเอาค่านะครับ ค่าถูกนะครับ ถูก 2 อันมาบวกกัน true positive กับ true negative มาบวกกัน แล้วก็หารด้วยทั้งหมดนะครับเอาทั้ง 4 ค่านี้บวกกันได้เลยนะครับ อันนี้จะได้เป็น 0.81 นะครับ ค่าเต็มคือ 1 เนาะนะครับ ค่าเต็มคือ 1 0.81 ก็คือ accuracy เรา 81%นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับมันไม่ได้มีแค่ค่า accuracy อย่างเดียวนะครับ มันจะมีค่าเรียกว่าค่า precision นะครับ ค่า precision เนี่ยเป็นการ บอกว่าโมเดลเราเนี่ยทำนายได้แม่นขนาดไหนนะครับ ก็นะครับ precision จะดูนะครับจะดูแนวนอนเนาะนะครับ precision จะมีทั้งบวกและลบนะครับ ก็อันนี้ถ้าเป็น precision บวกนะครับ ก็ดูแนวนี้เนาะดูแนวนี้นะครับ ดูแนวนี้นะครับทำนายว่าแม่นขนาดไหนนะครับ ทีนี้นะครับสิ่งที่โมเดลทำนายได้ในขาบวกนะครับ precision ขาบวกเนี่ยนะครับ ก็คือเอาค่านะครับค่านี้ค่า true นะครับ true positive นะครับหารด้วยทั้งหมดนะครับก็5นะครับได้ 0.83%ในทำนองเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นอย่างที่แจ้งไว้นะครับ มีทั้งได้ทั้งบวกและลบนะครับ ถ้าลบก็ดูแนวแกนนี้นะครับ ก็คือเอาค่า true negative อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็หารด้วยทั้งหมดนะครับ ก็ได้ 4 หารด้วย 5 ก็เป็น 80% นะครับ อันนั้นคือการนะครับการทำนายนะครับ ครับก็ดู precision ตัวอย่างนะครับ ดู precision ตัวอย่างก็คือว่าอย่างกรณีนี้นะครับ ก็นะครับเป็น คือถ้าเกิดเป็นค่า precision เนี่ยนะครับ จะโฟกัสบนนะครับการ predict ของโมเดล นะครับ ก็ความสามารถในการที่จะเขาเรียกว่าความสามารถในการที่จะทายแม่นนะครับ ว่าทายได้แม่นขนาดไหนนะครับ อย่างกรณีนี้นะครับก็จะดูแค่ โมเดล predict ดูเฉพาะในห้องนี้เนาะดูเฉพาะในห้องนี้นะครับ แล้วก็ดูว่านะครับค่าทั้งหมดเนี่ยนะครับค่าทั้งหมดเนี่ยนะครับหารด้วยค่าที่ทายถูกหารด้วยค่าทั้งหมดในห้องนะครับ ก็จะได้ออกมานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าความแม่นยำนะครับ ถ้าจริงๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวนี้ไม่อยู่ในห้องนี้นะครับ ก็จะแม่นเป็น 100%เลยนะครับ โอเค ครับ ก็นะครับตามตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้คือจะเห็นได้ว่าทายนะครับ แม่นยังไงนะครับ ก็ดูว่า ถ้าเขาทายถูกนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเขาทายถูก 100%เลยนะครับ ก็คือ ค่าการทายกับผลจริงเนี่ยถูกต้อง 100% นะครับผม ต่อไปค่า recall นะครับ อันนี้คือการดึงข้อมูล จริงนะครับ มาได้ครบขนาดไหนทำนายได้ครบถ้วนขนาดไหนนะครับ ก็ มาดูกันนะครับ ค่า recall จะเป็นแนวตั้งนะครับ ก็ เหมือนกันนะครับ มีได้ทั้งบวกและลบนะครับ สูตรคล้ายเหมือนเดิมเลยนะครับ เอาค่า true นะครับ หารด้วยทั้งหมดนะครับ ก็ได้5บวก5บวก1นะครับ ก็ได้ 0.83% นะครับ ก็ recall ฝั่งลบนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เอาค่า true สีเขียวๆเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับ แล้วหารด้วยทั้งหมดนะครับ ก็ได้ 80% นะครับ ก็นะครับสิ่งที่ตัว recall ดูนะครับ นะครับส่วนใหญ่นะครับก็คือจะดูที่ Data จริงนะครับ ถ้าเป็น Precision ดูโมเดลทำนายนะครับ ถ้าเป็น Recall จะดูค่าจริงนะครับ ก็จะดูว่าค่าจริงก็คือว่าถ้าเกิดเป็น Recall ฝั่งบวกก็คือว่าจะดูคนป่วยทั้งหมดนะครับ คนป่วยทั้งหมด ไม่ได้สนใจห้องเนาะไม่ได้สนใจผลการทำนาย สนใจที่ค่าจริงทั้งหมดนะครับ แล้วก็เอานะครับ ดูว่าดึงมาได้ครบขนาดไหน อย่างกรณีนี้นะครับเขาดึงมาได้ 1 2 3 4 ใช่ไหมครับนะครับ ดึงมาได้ 4 จากทั้งหมด 5 นะครับ ดึงมาได้ 5 นะครับ โอเค 1 2 3 4 5 นะครับ เขียวๆเนี่ย5นะครับ จากทั้งหมดนะครับ 6 นะครับ ก็นะครับได้ 0.83% โอเค ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าโมเดลเนี่ยนะครับ สามารถที่จะทำนายดึงมาได้ครบหมดเลยนะครับ ดึงมาได้ครบหมดเลย อันนี้นะครับ ก็จะถือว่านะครับ แล้วอยู่ในห้องในการทำนายเนี่ย ถือว่าโมเดลเนี้ยนะครับ ให้ recall เป็นค่า 100% นะครับ โอเค ทีนี้คำถามคือปกติเราจะดูค่า precision หรือ recall นะครับ ก็โอเคนะครับ ผมมีโมเดล 2 โมเดล โมเดล B นะครับ precision นะครับ คือปกติเนี่ยนะครับ มันถึงแม้มันจะมีบวกและลบนะครับ precision บวกลบ recall บวกลบนะครับ แต่ปกติเราจะโฟกัสที่ค่าที่เราสนใจนะครับ ก็คือค่า positive นะครับ หรือว่าค่าบวกนั่นเองนะครับ ก็มาดูโมเดลแรกนะครับ ให้ค่า precision 100% นะครับ ในขณะที่โมเดลอีกโมเดลหนึ่งให้ค่า recall 100% นะครับ เป็นท่านนะครับ คิดว่าสนใจ คิดว่าอยากจะเลือกใช้โมเดลไหนในการทำนาย heart attack หรือว่าคนป่วยนะครับ คิดว่าใช้โมเดลไหนดีครับ โอเคนะครับ ก็นะครับเฉลยเลยแล้วกันนะครับ ก็ควรที่จะต้องใช้โมเดล C นะครับ หรือว่าโมเดลที่มีค่า recall 100% recall คือการดึงมาครบนะครับ ก็คือว่าควรที่จะต้องดึงผู้ป่วยมาครบนะดึงมาครบ ก็คือว่าโมเดลเนี่ยนะครับสามารถคัดกรองผู้ป่วยมาได้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนมันก็จะมี false positive ก็คือไม่ป่วยแต่ทำนายว่าป่วยนะครับ คนนี้ก็อาจจะเครียดนิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเนาะนะครับ ควรเลือกโมเดลนี้นะครับในเคสนี้นะครับแล้วมาดูทำไมเราไม่เลือกโมเดลบนล่ะนะครับ ค่า precision 100% เลยนะ จะเห็นได้ว่าทำนายเนี่ยในห้องเนี้ยทำนายได้ถูก 100% เลย แต่จะเห็นเคสหนึ่งใช่ไหมครับ ที่เขาเป็นคนนะครับเขาเรียกว่า false negative คือเป็นคนที่ป่วยแต่โมเดลเนี่ยนะครับไม่สามารถคัดเข้ามาได้นะครับ คนนี้นะครับก็เลยนะครับมีโอกาสที่ถ้าเกิดเรามาตรวจแล้วไม่เจอว่าเป็นโรคเนาะแต่จริงๆแล้วเราเป็นโรคเนี่ยนะครับ อันเนี้ยนะครับอันตรายกับชีวิตมากกว่านะครับ เคสเนี้ยคนเนี้ยนะครับคนเนี้ยอันตรายกับชีวิตนะครับถึงเป็น false negative แต่ถ้าเกิดเป็น false positive คนเนี้ยนะครับไม่ได้อันตรายกับชีวิต อาจจะมีความเครียดนะครับถ้าเกิดไปตรวจซ้ำอีกทีก็โอเค ถ้าเจอว่าไม่ได้ป่วยก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะเครียดนิดหน่อยนะครับผม โอเค ทีนี้จริงๆ แล้วแต่เคสนะ แล้วแต่เคสตัวนี้ แต่ว่าอยากจะให้เราเข้าใจ concept นะครับว่าค่า precision ค่า recall เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ โอเค จริงๆ มันก็มีสูตรนะก็คำนวณออกมานะครับ ตามที่เล่าให้ฟังแล้วนะครับ บางทีนะครับมันก็จะมีค่าเรียกต่างๆ นานา เช่น recall ฝั่ง positive นะครับ ก็เรียกว่า true positive rate หรือว่า sensitivity นะครับ ก็ recall ฝั่งโอเค มี false นะครับ positive rate ด้วยนะครับ แล้วก็ F1 score F1 score นี่ก็คือเป็นการนำนะครับ เป็นการนำค่า precision กับค่า recall นะครับ ส่วนใหญ่อย่างที่แจ้งไว้นะครับ ว่าปกติเราจะโฟกัสตัวที่เราโฟกัสก็คือป่วยไม่ป่วยนะครับ ก็คือเป็น positive นะครับ เราจะโฟกัสค่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมักนำค่าบวกนะครับ มาคำนวณนะครับ F1 score เป็นการเหมือนกับหาค่าเฉลี่ยนั่นเอง ทีนี้นะครับ confusion matrix เนี่ยนะครับที่เราอธิบายไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับผมก็ถ้าเกิดเราไปถ้าเราใช้ Rapid Miner เนี่ยเวลาเราใช้นะครับใช้ performance matrix เนี่ยนะครับเราจะได้ค่านี้ออกมาเลยเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยก็คือว่าฝั่ง prediction อยู่ฝั่งนี้นะครับ yes กับ no นะครับ true นะครับอันนี้ค่าจริงนะครับเป็น yes กับ no เหมือนกันนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับเหมือนกันเลยล่ะครับแล้วก็เป็น recall ก็อยู่ฝั่งล่างนะครับ prediction อยู่ฝั่งนี้นะครับโอเคก็เป็นค่า predict นะครับทีนี้ในการใช้งานจริงเนี่ยบางทีมันอาจจะสลับแกนเนาะสลับแกน actual บางทีไปพอตด้วยภาษา Python หรือภาษาอื่นนะบางทีมันสลับแกนไปอยู่ฝั่งนี้นะครับค่า actual อยู่ฝั่งนี้ค่า predict อยู่ฝั่งนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะพยายามเข้าใจตรงนี้นะครับว่า actual กับ predict เนี่ยถ้าเกิดมันทำนายตรงเนี่ยก็คือ true positive เนาะถ้าทำนายตรงฝั่งบวกก็ true positive นะครับทำนายตรงฝั่งลบก็ true negative นะครับก็ใส่ค่าให้มันถูกต้องนะครับผมโอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างใน Rapid Miner เนาะเราจะมีตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า validation นะครับแล้วในเนี้ยนะครับก็จะมีการให้ค่า output ออกมาเป็น accuracy นะครับเป็น recall เป็น precision นะครับออกมา โอเค ทีนี้นะครับ ทีนี้ตัวเนี่ยนะครับ มันจะมีค่าเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า false positive กับ false negative นะบางทีเราจะได้ยินบ่อยๆนะครับว่า false positive นะบางทีเราจะเรียกว่าค่า error type 1นะครับหรือว่าค่า alpha นะครับแล้วก็ค่า false negative เนี่ยเรียกว่า type 2 error นะครับหรือค่า beta นะครับก็ error type 1 error type 2 คืออะไรนะครับก็นะครับ error type 1เนี่ยอย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับก็คือเราจะเรียกว่า false นะครับ false positive นะครับก็บวกปลอมนะครับบวกปลอมคืออะไรนะครับ อันนี้ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเนาะนะครับเขาทำนายว่านะครับทำนายว่าคือบวกเนี่ยคือ pregnant เนาะอันนี้เคสเนี่ยคือการที่จะวิเคราะห์ตรงนี้ได้เนี่ยต้องรู้ก่อนว่า positive class คืออะไรนะครับก็เคสนี้ก็ positive class คือ pregnant นะครับแสดงว่าโมเดลเนี่ยทำนายว่าท้องนะครับหรือว่า pregnant แต่คนผู้ชายท้องได้ไหมครับไม่ได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า false positive นะครับคือบวกปลอมนะครับลบปลอมลบ negative นะครับคือไม่ท้องนะครับไม่ท้อง อันนี้เขาทำนายว่าไม่ท้องนะครับ แต่จริงๆแล้วท้องนะครับ อันนี้ก็คือ false negative ก็ลบปลอมนะครับผม ทีนี้นะครับลองมาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดเราจะลองทำความเข้าใจค่า true positive false positive นะครับ true negative แล้วก็ false negative เนี่ยนะครับ เราจะมีวิธีการทำนายยังไงนะครับ เข้าใจได้อย่างไรนะครับ ก็ อันดับแรกเลยสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องกำหนดว่า positive class เราเนี่ยเป็นคนป่วยนะครับเป็นอะไรนะครับเป็นอะไร ก็คือในที่นี้นะครับ positive class เราบอกว่า คนป่วยนะครับ ซึ่งปกติเราจะโฟกัสนะครับโฟกัสในสิ่งที่เราสนใจนะครับคลาสที่เป็น positive นะครับ กรณีถ้าเป็น true positive เนี่ยนะครับ ก็คือว่า positive คือป่วยเนาะ นะครับ เราโฟกัสที่โมเดลนะครับ โมเดลทำนายว่าป่วยนะครับ แล้ว true ด้วยก็คือถูกก็คือว่าป่วยจริงนะครับ ถ้า positive เป็น false ก็คือทำเร็วทำนายว่าป่วยนะครับ แต่ false ก็คือไม่ป่วยนะครับ เพราะนั้นคนนั้นไม่ป่วย แต่โมเดลทำนายว่าไม่ป่วยนะครับ negative โมเดลทำนายว่าไม่ป่วยนะครับ แล้วก็ true ก็คือจริงๆแล้วไม่ป่วยนะครับ negative โมเดลทำนายว่าไม่ป่วยนะครับ แต่นะครับ แต่จริงๆแล้วป่วยนะครับ โอเคสำคัญที่สุดคือต้องกำหนด positive class ให้ได้ว่าเรากำหนดว่าเป็นอะไรนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อนะครับ สมมุติว่า โมเดลในการคัดแยกอีเมลสแปมนะครับ โอเค อันดับแรกเราจะ คำถามผมคือ false positive อธิบายคำว่า false positive ให้ฟังหน่อยนะครับ โมเดลสแปมอันดับแรกคือเราต้องกำหนด positive class นะครับ ก็สมมุติว่าก็คือ positive class ง่ายๆ คือว่าสิ่งที่เราสนใจนะครับ ตอนนี้เราจะ สนใจว่าอีเมลที่ส่งมาเนี่ยเป็นสแปม เราจะได้ลบทิ้งไปนะครับ เป็นโมเดลในการคัดแยกสแปมอีเมลนะครับ ก็ positive class เป็นบวกนะครับ เป็นสแปมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ false positive คืออะไรนะครับ ก็คือว่าโมเดลทำนายว่าเป็นสแปมนะครับ แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่สแปมนะครับ โอเค เตือนภัยสึนามินะครับ positive class คือนะครับสัญญาณเตือนภัยสึนามินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ false positive ก็คือมีสัญญาณเตือนภัยสึนามินะครับ แต่นะครับไม่ได้เกิดสึนามินะครับ เรียกว่า false positive นะครับ ระบบไฟ alarm นะครับ positive class คือไฟ alarm นะครับ นั่นหมายความว่าเกิดไฟ alarm แต่จริงๆ แล้วไม่มีไฟไหม้นะครับ คัดกรองไวรัสโคโรนา positive class คือป่วยเป็นโรคโคโรนานะครับ เพราะฉะนั้นป่วยเป็นโรคโควิดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แต่จริงๆ แล้ว false positive ก็คือว่าป่วยเป็นโรค โมเดลทำนายว่าป่วยเป็นโรคโควิด แต่จริงๆ แล้วนะครับไม่ป่วยนะครับ เตือนนะครับโมเดลเตือนคนจะหลับในนะครับ ก็คือว่า positive ก็คือหลับในเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำนายก็คือว่า ทำนายออกมาว่าหลับในแต่จริงๆ แล้วคนไม่หลับในนะครับ แล้วก็ โอเค ตรวจจับขโมยนะครับ positive ก็คือสัญญาณการขโมยดังเนาะนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่มีขโมยมานะครับ False positive ส่วนใหญ่นะครับ จะทำให้เกิดความรำคาญเนาะนะครับ เกิดความรำคาญ โอเค เช่นนะครับ มีสัญญาณเตือนไฟดังนะครับ ก็ต้องวิ่งหนีจริงๆถ้าไม่เกิดนะครับ หรือคัดกรองไวรัสโคโรนาโอเค ก็เครียดนะ ตรวจว่าเราเป็นไวรัสโคโรนาแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นนะครับ ก็คือตรวจผิดนั่นเองนะครับ หรือกำลังขับรถอยู่นะครับ มีระบบป้องกันการหลับในนะครับ ระบบเตือนแต่จริงๆเราไม่ได้หลับในเราก็จะรำคาญนิดหน่อยนะครับ หรือการขโมยรอบบ้านนะครับ อยู่ดีนั่งเล่น Facebook อยู่มีสัญญาณการขโมยดังนะครับ ก็ต้องเดินไปดูนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ไม่มีนะครับ เคสเหล่านี้นะครับเรียกว่า false positive นะครับ คือ โฟกัสในการทำนายนะครับ ว่าทำนายถูกหรือทำนายผิดนะครับผม โอเค มาดู negative บ้างนะครับ negative นะครับ คัดแยกคนป่วย false negative คืออะไรนะครับ ก็คือว่า เขาไม่ป่วยนะครับ โอเค ก็คือโมเดลทำนายว่าไม่ป่วยนะครับ แต่จริงๆแล้วป่วยนะครับ โมเดลทำนายว่ามันไม่เป็นสแปม แต่จริงๆแล้วเป็นสแปมนะครับ โมเดลทำนายว่าไม่เกิดสึนามิ แต่จริงๆแล้วเกิดสึนามินะครับ ไม่มีสัญญาณ alarm แต่เกิดไฟไหม้นะครับ อันนี้ไม่เป็นไวรัสโคโรนาแต่จริงๆแล้วเป็นนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ไม่นะครับสัญญาณเตือนไม่ดังเนาะขับรถสัญญาณเตือนไม่ดังแต่จริงๆแล้วหลับในนะครับ อันนี้คือ สัญญาณตรวจขโมยรอบบ้านไม่ดังเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วมีขโมยนะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเคส false negative นะครับ บางทีให้ความเสียหายเยอะกว่านะจะเห็นได้ว่านะครับ เหมือนกับมันตรวจจับไม่เจอนะครับ เป็นระบบที่ โมเดลที่คัดแยกนะครับ แล้วก็ตรวจจับไม่เจอนะครับผม โอเค ก็คิดว่าน่าจะได้คอนเซปต์เนาะถ้าเกิดใครมีคำถามก็โน้ตไว้ได้นะครับผม โอเค ขอบคุณมากนะครับ